ครับผมตอนนี้พวกเราสองคนนะครับทั้งเต๋าแล้วก็คชานะครับกำลังถ่ายโฆษณา ซิม ทรูมูฟ ตัวใหม่ครับผม ก็นี่เป็นฉากที่เราจะต้องเข็นเจ้าสิ่งนี้ ที่กั้นรถครับผมเข็นไปแล้วก็ต้องแปะมือกับ ผู้คนไปเรื่อยๆซึ่งถามว่าความยากมันอยู่ตรงไหนความยากมันอยู่ตรงที่ว่า ต้องเข็นไปพร้อมๆกันแล้วก็ต้องกระโดดขึ้นมาพร้อมๆกันเป๊ะแม่นอะ
เป๊ะมาก
รอดูเลยดีกว่าอ่าเหรอ
เทคเดียวผ่านชัวร์
จริงๆอ่ะ เออ เรือปะ
เทคเดียวผ่านพี่ เยี่ยมเลย
ก็ตอนนี้เราก็ถ่ายทำเสร็จไปแล้วหนึ่งฉากดีใจครับเราสองคนมีงานอีกแล้ว
มีงานด้วยกันมีงานแบบว่ามีงาน
ใช่มีงานด้วยกันครับผม
คู่กันก็แบบว่าสบายใจครับเพราะแบบว่าเอ้ยเจอกระชาสบายแล้วทีนี้
เออ เข้าเข้าขากันอยู่แล้ว
เข้าขากันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็สนุกมากครับในการถ่ายทำแล้วก็ตื่นเต้นทุกครั้งเลยเพราะว่ามีอะไรแปลกใหม่มาให้ตลอด
เออใช่จะมีอะไรแปลกๆใหม่ๆที่เราจะได้ทำตลอดเวลาถ่ายโฆษณาครับ
ครับ เสร็จแล้ว ค่ะอ้อมใช่ไปถ่ายภาพนิ่งต่อ
คิดถึงเธอในตอนเช้า บ่ายสองนะครับ คิดถึงเธอในตอนสาย
อย่าทำให้ฉันรักเธอเธอไม่รัก
เนี่ยก็ฟังวนไปเรื่อยๆมีท่อนเดียวเนี่ยยังไม่กล้าออกมา
ถ้าสมมุติว่าไปติดเกาะใช่ไหมครับสองคนผมก็จะโทรหา ตำรวจครับให้ตำรวจมาช่วยฮะ
แค่นั้นเลย
แค่นั้นสิติดเกาะไม่มีอะไรกินก็ต้องโทรเรียกตำรวจให้มาช่วยสิครับ
ถ้าเป็นผมนะครับติดเกาะอยู่ใช่ไหมครับ ผมจะโทรบอกแม่ครับให้แม่เอาเฮลิคอปเตอร์มารับ
ตำรวจก็ได้มั้ง
เหรอ
เออตำรวจก็ได้มั้งไม่ต้องอฮอก็ได้มั้ง เออ
อ๋อแบบจะดูยิ่งใหญ่อลังการไงแบบลงพอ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 
เดี๋ยวก็มาติดกันอีกอ่ะก็มาติดกันอีกอ่ะเดี๋ยวก็มาติดเพิ่มอ่ะ
น้ำมันหมดใช่ไหม
น้ำมันหมด
ครับผมยังไงก็ฝากติดตามข่าวสารของพวกเราไว้ด้วยแล้วกันนะครับที่เอเอฟ
ที่ เอเอฟดอท
ดอททรูไลฟ์
ทรูไลฟ์ดอทคอมครับ
ดอท คอมครับ